สวัสดีค่ะลูกค้า พ่วงขายของอยู่นี่นะคะ พร้อมส่งนะคะ หลังคากับผ้าใบนะคะ แม่ค้าไปประกอบให้หน้างานนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ตรงนี้ใส่เตาแก๊สนะคะ เตาแก๊ส15 โลนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางหัวเตาแก๊สนะคะ วางหัวเตาแก๊สได้ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านข้างของตัวรถนะคะ ด้านบนปูพื้นเรียบนะคะ เสาสแตนเลสนะคะ ล้อซี่ลวดนะคะ ขึ้นใหม่นะคะยางนอกยางในใหม่นะคะ โช้คใหม่นะคะ ด้านหน้าใส่ถังน้ำแข็งได้100 ลิตรเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะยังไม่ได้ประกอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ร้านแม่ค้าอยู่ที่บ้านโนนคำนะคะตำบลหนองแวงอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะคะ ลูกค้า แม่ค้าส่งเองนะคะ ส่งแม่ค้ามีส่งสองแบบนะคะ ส่งไปรษณีย์นะคะ ไม่มีปลายทางนะคะ ถ้าให้แม่ค้าส่งให้ก็มีมัดจำนะคะ ที่เหลือไปจ่ายตอนแม่ค้าติดตั้งเสร็จนะคะ ลูกค้า ประมาณนี้นะคะ